ไปรุ่งแน่นอนค่ะรุ่งเรืองนะคะกับแบรนด์บริษัทแม่มดออนไลน์นะคะร่วมทีมกับครูกระแตยินดีต้อนรับนะคะที่นี่มีเรื่องของพลังทีมพลังแชร์แม่มดออนไลน์ค่ะคนที่มีดาวบนใบหน้าคนที่แฮชแท็กนามสกุลแม่มดออนไลน์ยินดีต้อนรับทุกคนนะที่อยากจะเปลี่ยนชีวิตตัวเองอยากพลิกชีวิตตัวเองอยากเรียนออนไลน์ครูครูกระแตสอน การไลฟ์สดสอนแต่งภาพนะคะสอนอ่านทุกแพลตฟอร์มถ้าคุณอยากจะเรียนเรื่องไหนเอาที่ความถนัดของคุณด้วย ไม่ถนัดมันเสียเวลาเนาะเอาที่คุณชอบด้วยชอบอยากจะ ทำให้มันเติบโตในช่อง TikTok เราก็โฟกัสเรื่องนั้นได้ค่ะ ชอบแบบทำคลิปบางคนไม่เน้นแบบไม่ไม่ไม่เน้นไลฟ์แบบแต่อยากจะมาทำคลิปมันมาปังปังปังก็ได้ค่ะบางคนคลิปมาค่ะเป็นคลิปไวรัลคลิปนางฟ้าคนมาดูหลักแสนหลักล้านมีนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ติดตามกันและกันนะคะติดตามกันและกันค่ะเกิดคำพองโพนะคะจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะยินดีต้อนรับค่ะ ยินดีต้อนรับแม่มดนะคะยินดีต้อนรับแม่มดพ่อมดนะคะสู่แม่มดออนไลน์ค่ะอยู่จังหวัดไหนอยู่ จังหวัดไหนอยู่ประเทศไหนอยู่อำเภอไหนอยู่ตำบลไหนอยู่แห่งหนใด ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรแม่มดออนไลน์ทีมครูกระแตนะคะ สอนออนไลน์และมีแพลตฟอร์มให้ทุกคนต่อยอดได้ และถ้าใครไม่อยากเรื่องของธุรกิจอยากมาสร้างตัวตนมาอยู่ในไลฟ์สดของครูกระแตคุณก็ได้เพิ่มเพื่อนและรู้แนวทาง ช่องของตัวเองนะคะเวลา เวลาร้อนใช่ค่ะเวลาที่เราทำคลิปอะค่ะช่องของเราไม่ควร ไม่เขาเรียกว่าสเปะสปะเป็นแนวเดียวค่ะเป็นแนวทางเดียวเลยให้ความรู้ก็ให้ความรู้เลยค่ะ หรือให้เรื่องคำคมก็คำคมได้นะคะหรือเรื่องของการ พาไปดูรีสอร์ทดูสถานที่ดูสิ่งที่เราทำธุรกิจก็ได้นะคะจอยค่ะอยู่กระบี่นะคะทะเลสวยเห็นไหมคะน่าไปมากสวัสดีค่ะติดตามมาติดตามกลับนะคะพี่ณรงค์เนาะ คุณณรงค์พบกันวันละเพลงนี่สายสายสายสุขุมนุ่มลึกนะคะสายร้องเพลงสามารถติดตามครูกระแตไปที่รูปโปรไฟล์ รูปโปรไฟล์อยู่ข้างบนเห็นไหมคะรูปโปรไฟล์อยู่ข้างบนแต่ไปที่รูปโปรไฟล์แล้วก็แตะไปที่รูปโปรไฟล์ของครูกระแตนะคะแล้วก็ เข้าไปนะคะมันจะมีประวัติภาษาไทยแล้วก็มีภาษาอังกฤษสามารถไปเจอกันได้นะคะถ้าใครอยากจะมีอะไรอยากจะสอบถามครูกระแตสามารถทักได้ค่ะแล้วอยู่ในคลิปก็แฮชแท็กแม่มดออนไลน์ก็เจอครูกระแตสามารถติดตามกันได้ค่ะยินดีต้อนรับนะคะอยากเรียนรู้อะไรก็เรียนรู้ไปพร้อมกันให้ความรู้ค่ะยินดีจ้าบุ๋มบุ๋ม บุ๋มอยู่ที่ปทุมธานีนะคะอยู่ใกล้ๆกับครูกระแตแม่มดออนไลน์ค่ะยินดีต้อนรับ